สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านผมบ่าวไข่ลุกขอรายงานสถานการณ์ไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้พบผู้ป่วยรายไม่สี่สิบราย ลดลงจากโมแต่ว่ายี่สิบสองรายโดยมีผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าราย แปด บอกไว้ลบบานได้อีกแปดราย รวมแล้ว ห้าสิบสองรายบ่ายใจพุทธ เหลืออยู่ระหว่างรักษาตัวอยู่ ห้าร้อยยี่สิบสามรายโดยผู้ป่วย มากที่สุดก็คืออำเภอเมืองสองร้อยสี่สิบสามราย อำเภอเวียงสาเก้าสิบสี่ราย อำเภอเกาะสมุยห้าสิบสามราย อำเภอกาญจนดิษฐ์สามสิบเอ็ดราย อำเภอบ้านนาซ่านยี่สิบเอ็ดราย อำเภอพุนพินยี่สิบสามราย อำเภอเกาะพะงันสิบห้ารายอำเภอเกียนซาสิบสี่ราย อำเภอตาจ้างสิบสองราย อำเภอชยาสิบราย อำเภอดอนรักสิบรายอำเภอปราแตงแปดรายอำเภอคีรีรัตน์นิคมห้าราย บ้านนาเดิมสามรายตาชนะสองรายวิภาวดีสองรายบ้านตาคุณสองรายชัยบุรีหนึ่งราย พนมหนึ่งรายแล้วก็ต่างจังหวัดแกมาอยู่บ้านเราอีกสิบเก้ารายรวมแล้วห้าร้อยเจ็ดสิบห้าราย นี่ก็ยังยบยบอยู่มั่งก็ยังเดี๋ยวรอติดตามหลังจากนี้กันแล้ว และสำหรับมาตรการเข้มงวด อย่าลืมกันนะครับงดออกนอกเคหสถานตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึงตีสี่ ห้ามรวมกลุ่มสังสรรค์ ดื่มสุราดื่มแอลกอฮอล์ในเคหสถาน งดเลื่อนจัดอบรมสัมมนาประชุมเว้นแต่จำเป็นเร่งด่วน แล้วก็มาตรการในเรื่องของการพนัน มีการลักลอบเล่นแข่งกันไล่ตีไล่เอง เจ้าหน้าที่จับได้มั่งไม่จับได้มั่งระวังกันให้ดีนะครับทางด้านกระทรวงศึกษาธิการก็ได้มีการประกาศเลื่อนเปิดภาคเรียนจากเดิมวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมไปเป็นวันที่หนึ่งมิถุนายน หกสี่นี้ สำหรับผู้ที่จะ ฉีดยาฆ่าเชื้อ ในรถ บริษัทโตโยต้าสุราษฎร์ธานีมีกิจกรรมร่วมด้วยช่วยกันกิจกรรมเพื่อสังคมโตโยต้าสุราษฎร์ธานีพ่นยาฆ่าเชื้อโควิดให้กับรถทุกคัน คุย บริการทุกสาขาใครที่ฆ่าเชื้อ เลี้ยวเข้าไปในโตโยต้าทุกสาขาได้เลยครับ ท่านผู้ชมท่านใด มีความสงสัย เรื่องโควิด โทรศัพท์สายด่วนโควิดสุราษฎร์ธานีได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสองแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดสามเจ็ด อีกเบอร์ศูนย์แปดสี่ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าสาม หรือเข้าไปที่เฟซบุ๊กซาสุขสุราษฎร์นิวได้เลย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องโควิดครับแต่อยากจะบอกว่าคืนนี้ชมปรากฏการณ์พระจันทร์เต็มดวง บ้านเราสุราษฎร์ธานีเห็นชัดว่าเพื่อน ดวงเท่าดงนั่นเรียกว่า เขาเรียกว่า super full moon อย่าลืมครับแล่แล้วถ่ายรูปมาอวดกันมั่งนะ สุดท้ายข้อว่าผัวเล่งเรื่องเพื่อน รู้ไม่จริงฮะว่าคนนู้นเป็นคนนี้เป็นจนเขาเสียหาย ระวังสักนิดเพื่อนที่กองกลับหมิ่นประมาทได้ลาบกันมั่งแหละ จบข่าวเบาไข่ลุก เอ็ม ที ซี ที โพน รายงาน